และแล้วพวกเราก็มาถึงแล้วค่ะ สถานที่ที่เราจะมาทำภารกิจหนุมานวัดใจที่นี่ก็คือ Flying หนุมานนั่นเอง
สุดยอดมากครับพอผมเข้ามาผมรู้สึกผมอยากเป็นลิง
ไม่ใช่เป็นอยู่แล้วเหรอ
อะไร ลิงจักจัก
รักจริงๆ
นั่นไงล่ะฮะสำหรับวันนี้ฮะ adventure ของเราจะสนุกขนาดไหนนะเอ้ยแต่แปลกนะ
อีกแล้วอ่ะ
ถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนทีไรเนี่ยเป็นพวกปีนป่ายนู่นนี่นั่นกิจกรรมอย่างนั้นตลอดเลย
พี่กอล์ฟพาแป้งมาลำบากตลอดเลยอ่ะ
<laughs> แต่ถ้าเราจะไปเนี่ยเราต้องมีวิทยากร
ใช่ค่ะ เพราะว่าแป้งจะรู้สึกไม่มั่นใจมากนะคะ เมื่อมาปฏิบัติภารกิจอันน่ากลัวแบบนี้แล้วมากับพี่กอล์ฟสองคนแป้งจะรู้สึกแบบ มันไม่ใช่อ่ะก็เลยติดต่อวิทยากรเอาไว้
เฮ้ย อยู่กับพี่ ปลอดภัยแน่นอนแต่ถ้าจะแบบจะถูกวิธีหรือว่าจะเล่นถูกหลักของที่นี่เราไปคุยกับวิทยากรก่อนดีกว่าครับผมตามมาเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะ แป้งกับพี่ก๊อฟก็มาอยู่กับพี่วิทยากร พี่คนที่จะมาดูแลเราตลอดเส้นทางการผจญภัยในป่าทั้งหลาย
ใช่ฮะ
ตรงนี้เหมือน
สวัสดีกันเลยครับสวัสดีกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลยครับพี่ชื่ออะไรฮะ
โอเคครับผมพี่อนันดาครับอนันดา everything
จิงกะเบลต่อวะพี่
ไม่มี Jingle Bell ครับ
ทำไมที่นี่เขาถึงชื่อ Flying หนุมานนะคะ
ก็จะเป็น concept เราอะครับที่นี่เพราะว่าเราห้อยโหนในป่าใหญ่
อืม
ถ้าอยากรู้ต้องมาลองสัมผัสเองครับก่อนจะไปผจญภัยในป่าเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์แนะนำให้รู้จักนิดนึง
ครับ
pulley ครับ track pulley
ผู้หลี
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการห้อยโหนบนสลิงตัวนี้จะเป็น
อ๋อ
harness ที่สำหรับสวมใส่ใช้คู่กับ
ครับผม
pulley ครับผม
ครับผม
ตัวต่อไปจะเป็น helmet ครับ
หมวกกันน็อกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้มีมอกด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อมีมอกด้วยฮะ
<laughs>
ก่อนเราจะขึ้นไปเราจะมีอุปกรณ์3ชิ้นให้สำหรับให้ลูกค้านะครับต้อง
ครับ คือให้ลูกค้าถือไว้แล้วก็เอามือ
จะ ใช่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ
ต้องแต่งตัวก่อนครับโอเคพร้อมกันหรือยังฮะ
ครับผม พร้อมกันแล้วฮะ
พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมเดี๋ยวแต่งตัวกันเลยโอเค
ครับ แล้วส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็น
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติครับ
อ๋อ
เอเชียก็มีครับ ก็ประมาณ 70-30 ฮะ
ที่นี่มีกฎไหมคะว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยห้ามเป็นโรคอะไร
มีครับมีใช่มีก่อนขึ้นเราจะมีใบ insurance ให้เซ็นก่อนให้อ่านก่อนใช่
อ๋อ
แล้วโรคอะไรบ้างฮะที่ห้าม
อ๋อเราจะมีหลักๆคือโรคหัวใจ
อืม
ความดันอะไรประมาณนี้แล้วก็โรคกระดูกใช่เบาหวานโรคกระดูกอะไรประมาณนี้คือก่อนขึ้นใน
เห็นบอกมีเบาหวานด้วย
staff เราจะถามก่อนอยู่แล้วว่า ลูกค้าเคยเป็นอะไรมาไหมหรือมีโรคประจำตัวหรือเปล่าเพราะว่าที่นี่เราจะต้องการ safety เป็นอันดับหนึ่งเลย
เราเรื่อง
อ๋อ
เวลา
ในช่วงอายุอะคะเด็กแค่ไหนถึงเล่นได้แล้วว่า
อายุ ที่นี่เริ่มตั้งแต่4 ขวบขึ้นไปจนถึงอายุ
4 ขวบ
สี่
80เลยเคยมา
สี่ขวบก็ได้แล้วเหรอฮะ
ครับใช่ฮะ เคยมีมากสุดที่นี่คือ80
โอ้โห
ปีเกือบ
อ๋อ
80ครับ 79
ถ้าวันนี้ผมเอาตากล้องผมเล่นนี้ชนะนะฮะตากล้องผม 82ครับผม
อ๋อ อ๋อได้อะไรครับพี่สอง
82ครับผมงั้นเราไปกันเลยไหมครับ
พร้อมแล้ว
โอเคพร้อมไหมครับ
ที่นี่เขาดูนะครับถ้าเป็นผู้หญิงเขาแต่งให้ฮะถ้าเป็นผู้ชายผมแต่งเองครับผม เสร็จแล้วครับผมพร้อมไปเลยครับผมไปเลยครับอ๋อไม่ใช่ครับอ๋
แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่
อ หลังจากที่เราเดินมาใช้เวลาสักพักครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงจุดแรกแล้วครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับพี่ครับ
ค่ะ
ชื่อน้ำครับผม
อ๋อชื่อน้ำคือเราจะทำยังไงที่จะไป
พี่น้ำ
ก่อนที่เราจะทำการบินนี้เราต้อง
ตรงนู้น
ดูข้อควรระวังที่ตรงไหนทำได้ตรงไหน ลูกค้าทำได้ทำไม่ได้ครับ
อ๋อ
เพราะจะเป็นอันตรายครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม ขั้นตอนแรกครับ พูลี่ครับผมเรา
ครับ
คลิปบนสายเคเบิลเลยครับ ครับ แบบนี้ครับ
ต้องกระโดดด้วย take ตัว take ตัว
ครับ อันนี้คือ carabiner นะครับ carabiner คลิปบนสายเคเบิลเป็น double safety ครับ โอเคครับ
อ๋อ double safety
double safety ครับ
แล้วเสร็จไปทำไงครับ
มือ ข้างที่ถนัดครับ ข้างไหนก็ได้ จับบนพูลี่แบบนี้ครับ แล้ว นิ้วมือนี่ ขึ้น เก็บนิ้วมือนิดนึงครับ เพราะว่าเราจะ
อ๋อ
เสียดสีกับสายเคเบิลนี่จะอันตรายครับ
ครับ
อีกมือหนึ่ง จับตรงนี้นะครับ
ครับ
ในการที่เราจับตรงนี้ เราจะไม่หมุน เราจะไม่ spin นะครับ เราใช้สองมือจับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ขณะที่เรา ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะหมุนหมุนหมุนในลักษณะนี้
อ๋อ
เราจะทรงตัวไม่อยู่ใช่
ก็เลยต้องเอามือนี้จับ
อันนี้คือจะเป็นการ control
โอเค
ขั้นตอนที่สอง ในเมื่อเราไปถึง next platform เนี่ยครับ
ครับ next platform ครับผม
ไปถึง
เมื่อเราไปถึงอีก
station ต่อไป
station ที่สอง
ฐานต่อไปไอกระดานไม้อันนั้นนะคะมันจะมีเป็นฐาน
next platform
ครับ ให้ยกเท้าขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับ ยกทั้งสองเท้าหรือว่าจะยก แบบนี้ก้าวเป็น step step
อ๋อ
เพื่อป้องกันการกระแทก
เดี๋ยวผมกับแป้งจะเริ่ม take ตัวนะฮะเพื่อไป next station ต่อไปนะฮะ
มี แบบว่าตกหลุมอากาศเป็นห่วงๆ
นี่ไงให้ดู ตอนนี้เราก็ผ่านมาแล้วนะฮะ7 station ด้วยกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งระดับความเสียวเนี่ยก็จะเริ่มเสียวขึ้นเรื่อยๆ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 นะ
รู้สึกยังไงบ้างพี่กอฟแต่ละฐานตั้งแต่ฐานแรกถึงฐานที่7
ก็คือรู้สึกไงล่ะเอาจริงๆสนุกนะเพราะว่าปกติเป็นคนชอบเล่นพวกนี้อยู่แล้วเรามาด้วยกันทีไรเนี่ยเราเล่น
สนุกใช่ไหม
adventure ตลอด
ได้โหนได้ปีนป่ายแต่อยากจะบอกว่านอกจากกิจกรรมที่แบบเสียวๆได้กรี๊ดกันแล้วเนี่ยถ้าพี่กอฟสังเกตนะมองไปข้างๆเนี่ยมันแวดล้อมไปด้วยต้นไม้มีฟ้ามีวิวที่เป็นแบบในตัวเมืองภูเก็ตด้วย
ใช่ใช่ ถูกครับ
ถ้าสังเกตดีๆก็จะแบบว่าได้ชื่นชมธรรมชาติแล้วก็ตัวเมือง
ใช่ครับ
ตอนที่เราผ่านมาเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นแค่การวอร์มเครื่องเท่านั้น
ฮะนี่ warm เหรอเนี่ยที่เข้าใจว่าเรามาพูดนี่แล้วเราก็จบแล้วก็สวัสดีครับอะไรอย่างงี้นะ
ได้ข่าวมา ไม่แหมแป้งก็ว่าแล้วพี่ก๊อฟพูดด้วยอารมณ์เยือกเย็นที่จริงแล้วพี่มันยังไม่จบ
เออ เฮ้ยจริงเหรอกินน้ำมาแล้ว
ไปเดี๋ยวเตรียมไปลุยกันต่อ
ป่วยครับโปรดิวเซอร์ผมป่วยครับผมไม่ไปไหนทั้งนั้นครับ
พร้อมค่ะลุยค่ะ
ป่วยครับ
ลุยค่ะ มาค่ะ
ป่วยก็ป่วยไง
มาเร็วมาเร็ว
อะไรวะไปเราก็ไป
ช่วง Traveling Timeline วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหน้าร้อนกับ 5 อันดับเมืองชายหาดโลกปี 2013 จากการจัดอันดับโดยเว็บไซต์ nationalgeographic.com จะมีเมืองไหนในโลกติดอันดับกันบ้างมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากอันดับที่ 5 ชายหาดไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ไมอามี่เป็นเมืองชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นแหล่งที่บุคคลที่มีชื่อเสียงมาพักตากอากาศกัน ไม่แปลกเลยนะคะ เพราะที่พักของกินของใช้ต่างๆแถวนั้นมีราคาค่อนข้างสูงพอสมควรเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ยังเป็นที่หลบอากาศหนาวยอดนิยมของคนอเมริกันค่ะ เนื่องจากการเดินทางที่ไม่ไกลมากนัก แถมสะดวกเพราะว่ามีสายการบินในประเทศรองรับอยู่จำนวนมากค่ะ อันดับที่ 4 เมืองนีส ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ชายหาดเมืองนีสเป็นสถานที่พักตากอากาศสุดหรูอีกแห่งหนึ่งในโลก ซึ่งเต็มไปด้วยที่พักโรงแรมสไตล์คลาสสิกส่วนบุคคล และมีร้านอาหาร บาร์เครื่องดื่มชั้นเลิศราคาแพงให้บริการค่ะ ถ้ามาที่นี่นอกจากจะมีตังมาเที่ยวแล้ว ยังต้องแข่งขันกันจองที่พักอีกด้วยนะคะ เพราะว่ามีเศรษฐีจากทั่วโลกอยากมาใช้บริการเมืองชายหาดส่วนตัวกันทั้งนั้นเลยค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 นะคะ โฮโนลูลู รัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ หมู่เกาะกลางมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างฮาวาย ยังคงเป็นเมืองชายหาดสวรรค์ในสายตานักท่องเที่ยวทั่วโลกอยู่เช่นเคยนะคะ นอกจากว่าจะมีชายหาดที่สวยงามแล้ว ก็ยังคงเป็นชายหาดที่มีธรรมชาติสวยงามสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมของคนพื้นเมืองที่น่าไปสัมผัสอย่างยิ่งค่ะ อันดับที่ 2 เคปทาวน์ ประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ เคปทาวน์เป็นเมืองสำคัญของประเทศแอฟริกาใต้ ติดกับฝั่งมหาสมุทรอินเดีย อีกหนึ่งเมืองชายหาดสวยงามที่เหล่านักท่องเที่ยวชอบมาเยือนกันค่ะ นอกจากทะเลที่งดงามแล้วนะคะ ก็ยังมีธรรมชาติป่าเขาที่สมบูรณ์ รวมถึงเทือกเขาสูง ให้ขึ้นไปสัมผัสแล้วมองลงมา ก็จะได้เห็นเมืองเคปทาวน์ทั้งเมืองอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ และอันดับที่ 1 เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนค่ะ บาร์เซโลนาเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของประเทศสเปน ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของคาบสมุทรไอบีเรีย ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานค่ะ นอกจากนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่ มาชมทีมสโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาชื่อดังลงแข่งแล้ว ที่เมืองแห่งนี้ก็ยังมีชายหาดขาวสะอาด ให้วิ่งเล่นนอนอาบแดดพักผ่อนหย่อนใจ รับอากาศดีๆจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอย่างสบายใจในยามเย็นอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับ 5 อันดับเมืองชายหาดโลกปี 2013 สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าของประเทศไทยเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน จริงไหมคะคุณผู้ชม
Easy and breezy, with peace in my mind, with peace in my heart. If I was your boyfriend.
อยากได้รับสิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน H Music เตรียมไว้ได้เลย หรือโหลดเพลงได้ที่โทร ดอกจัน 4764 โทรฟรี
Anything you want. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I'd never let you go. So give me a chance, 'cause you're all I need, girl. Spend a week with your boy, I be